เมื่อหลายปีก่อนอาตมาจำพ่อใหญ่คนหนึ่งได้ พ่อใหญ่คำกิ่ง ลาวมักสิเว้าเรื่องบาปบุญคุณโทษสู่อาตมาฟัง หลายเรื่องหลายราว เพิ่นยกกรณีเจ้าอาวาสสู่ฟัง สมัยพระครูเพิ่นมาอยู่ใหม่ๆ กับพวกผมนี่ล่ะไปนิมนต์มา ผมไปนิมนต์พระครูรูปนี้มานี่ ตอนแรกคณะกรรมการก็บ่พอใจดอก มันขัดผลประโยชน์เขา บอกง่ายๆซะ พอจะลาวมาอยู่แรกๆนี่ ลาวก็ปล่อยอยู่เด้ ลาวปล่อย 2 ปีพุ้นเด้ เงินผ้าป่า เงินกฐิน เงินหลายอย่างเข้ามาในวัดนี่ หายไปโดยบ่มีร่องรอย บ่มีสาเหตุ ก็ย้อนหยัง ก็ย้อนโกงกินกันนี่แหละ คณะกรรมการมาโกงกิน แรกๆเพิ่นก็ปล่อยอยู่ บัดนี้ ปีที่ 3 มา เพิ่นก็เลยสิควบคุมเองเลยบัดนี้เงิน หาพ่อออกมาสองคน มาดูแลเงิน เฮ็ดเป็นบัญชีใหม่ บัญชีเก่าบ่เอา คันสิถามว่าเงินมันไปไส บ่มีไผตอบ ตอบบ่ได้ เพราะจะลาวเฮ็ดจั่งซั้นนี่มีปัญหาเกิดขึ้นละบาดที่นี่ พวกคณะกรรมการนี่ก็บ่พอใจ หาเรื่องกลั่นแกล้งลาวอยู่ประจำ ยกตัวอย่างไปจัดฉากเอาขวดเหล้านี่ไปตั้งไว้ในกุฏิลาว แล้วก็ถ่ายรูปออกมานี่ ให้ไทบ้านเบิ่ง ไทบ้านบางคนเขาก็เชื่อ บางคนเขาก็บ่เชื่อ เพราะว่ามันมีปัญหากัน ไผสิไปเชื่อละบาดที่นี่ เรื่องนี้ก็เลยตกไป หลายปีต่อมาก็หาว่าเอาผู้หญิงเข้ามา เข้ากุฏิ หลายสารพัดหลายเรื่อง ลาวก็บ่หนีจักเทื่อเด้ คนกลั่นแกล้งลาวปานนั้น ลาวก็เอาความจริงสู้ละบาดที่นี่ บางเทื่อคณะกรรมการบางคนนี่ เอาขี้ใส่บาตรลาวก็มีเด้ญาติโยม เรื่องจริง <laughs> พ่อใหญ่คำกิ่งเว้าสู่ฟัง เอาขี้งัวใส่ตองแล้วไปปิ้งไฟ ให้พอก้นมันใหม่ๆ แล้วก็มาใส่บาตรลาว ฮอดปานนั้นพุ้นเด้ เอาขี้ใส่บาตร ไปฮอดวัดเขยออก โอ้ย ขี้งัวตัวนั้นว่าซั่นเด้ ก็เลยเอาถิ่มไป ลาวก็บ่หนีอีก คนเฮ็ดลาวปานนั้นลาวก็บ่หนีเด้ เจ้าอาวาสผู้นี้ ผลปรากฏว่า คนที่ใส่ร้ายลาว หาเรื่องลาว มีเรื่องอันเป็นไปเบิดสู่คน นับตั้งแต่อดีตผู้ใหญ่บ้าน จนว่าลูกกกลูกเจ็กทั้งหลายทั้งเจ็ดแปดคน มันมีแนวให้พินาศญาติโยม ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้าย กรรมมันหนัก แต่ว่าลาวก็อโหสิทุกคน ความดีนี่มันสู้ได้สู่อย่างญาติโยม เพียงแต่ว่าเฮาสิทนได้ส่ำใด ก็อยากให้หลายๆคนที่ถืกกระทำแบบนี้ ให้อดทน เพราะว่าความจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่ตาย ญาติโยม